สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
กลับมาแล้วค่ะในช่วงสุดท้ายของรายการ Sawasdee Thailand นั่นคือช่วงซูเปอร์เกมนั่นเองแล้วก็ยังอยู่กับ
ครับ
ที ซี Link และ ที ซี BAM อย่างนี้เลย
ใช่ครับศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม โทรกันเข้ามาตอบคำถามง่ายๆที่อยู่หลังป้ายนี้นะฮะ แล้วก็ของรางวัลรออยู่นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็น Optical Mouse จาก ที โอ ที ครับ
ใช่แล้วเรามาดูแผ่นป้ายและกติกาง่ายๆของเกมนี้กันเลยดีกว่า เริ่มที่แผ่นป้ายแรกนะคะ เรามีสี่แผ่นป้ายตรงนี้ แผ่นป้ายแรกค่ะ ที โอ ที แผ่นป้ายที่สองนะ ที โอ ที สาม จี Broadband Everywhere แผ่นป้ายที่สาม ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทยค่ะ และ ที โอ ที High Speed เร็วแรงทุกที่ทุกเวลา
สี่แผ่นป้ายแบบนี้นะฮะอย่างที่บอกไปมีคำถามอยู่หลังแผ่นป้ายครับ ถ้าตอบได้ง่ายๆเลยรับของรางวัลไปมาแล้วนะฮะโทรเข้ามาแล้ว
ใช่หนุ่มของเราคุณจักรสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โอเค วันนี้เป็นไงบ้าง
สบายดีครับ
สบายดีนะฮะ
สบายดีโทรมาจากไหนคะ เสียงสดชื่นมากเลยอ่ะ
อ่ากรุงเทพนี่เองครับรามอินทราครับ
อ๋อรามอินทราค่ะ
รามอินทรานะฮะ
โอเค
ดีครับดีครับอ่ะนี่ก็มีสี่แผ่นป้ายนะฮะให้คุณจักรเลือกนั่นเองครับเลือกแผ่นไหนดีครับ
เอา ที โอ ที ครับ
ที โอ ที นะครับอ่ะเชิญพี่หลิงไป
วันนี้ดูรายการเราหรือเปล่าคะคุณจักรขา
ดูครับผม
โอเคอ่ะฟังคำถามดีๆนะ ตอบได้แน่เลย เมืองที่จัดเทศกาลแกะสลักน้ำแข็งและหิมะของประเทศจีน คือเมืองอะไร หนึ่ง ฮาร์บิน หรือ สอง เมืองฮ่องกงคะ
มีมีใบไหมครับ
โอ้โห
ไม่ต้องใบแล้วมั้ง
ไหนบอกดูตั้งแต่แรกไงครับคุณจักรครับ
เอาเป็นข้อหนึ่งแล้วกันครับ
นี่
เอาข้อหนึ่งนะ
ครับ
โอเค เมืองฮาร์บินเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เย
เย้ยินดีด้วยครับคุณจักรครับก็รับของรางวัลของเราไปนะฮะเป็น
้
Optical Mouse จาก ที โอ ที นั่นเองครับ
แล้วขอบคุณมากเลยที่มาร่วมสนุกกับเราอย่างนี้ใครก็ตามนะยังไม่เคยมาร่วมสนุกกับเราอย่าลืมโทรมานะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม แบบนี้ทุกวันเลยในช่วง Super Game
Super Game
สนับสนุนโดย ที โอ ที Wi-Fi ตอบทุกไลฟ์สไตล์ ออนไลน์ได้ทั่วไทย โทร หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
เวลาผ่านไปเร็วอีกแล้วนะฮะก็หมดเวลาแล้วในช่วงของ Sawasdee Thailand นั่นเองครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะต้องขอขอบคุณบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนค่ะ
ครับและ ที โอ ที Wi-Fi นะฮะตอบทุกไลฟ์สไตล์ออนไลน์ได้ทั่วไทยทำให้เรา search ข้อมูลได้เร็วแรงทุกที่ทุกเวลาแบบนี้ครับ
และเสื้อผ้าสวยๆจาก Forever ยี่สิบเอ็ด
ครับแล้วก็ของตกแต่งนะฮะจาก B-Trend นั่นเองครับ
ค่ะท้ายที่สุดนะ to travel is worth any cost or sacrifice
ครับ ออกไปเดินทางนะฮะ แล้วก็ไปท่องเที่ยวหน่อยครับ เพราะว่ามันคุ้มค่าต่อการลงทุนจริง ๆ นะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราสองคนต้องขอลาไปก่อนแล้ว
ค่ะ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ในรายการ Sawasdee Thailand ที่ Travel Channel Thailand ทาง หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มนะครับ
ถูกต้องค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ